เอาเดี๋ยวจะไปไหนเนี่ย
กลับบ้านกลับวัด
อยู่อำเภออะไรกันครับ
กระสัง
เฮ้ย
เอาจริง
อำเภอกระสัง
อำเภอกระสัง
บุรีรัมย์เนี่ยนะ
ผ่านบุรีรัมย์มานี่
อยู่บ้านอะไรเนี่ย
อยู่แถวแถวไก่วีนวิทยา
วิทยา อำเภอกระสัง
นักบอลเล่
บ้านอะไรพี่
บ้านผมอ่ะ
บองดำอินดี้ก็อยู่อำเภอกระสังนะ
บองดำอินดี้อ่ะ
ใช่
ไม่รู้ว่าอยู่เขาอยู่ตรงไหน
ที่ว่าถ่ายทำใน YouTube เนี่ย
ใช่รู้แต่ไม่รู้บ้านเขา
พี่เคยเห็นบองดำอินดี้ยัง
เคย
เคยเห็นหน้าแกปะ
ไม่ค่อยเห็น
นู่นไงคนนู้น
นะ อ๋อนี่เหรอ
ใช่ กำลังถ่ายทำรายการอยู่เลย วันนี้ได้อะไรบ้าง
เคยเห็นแต่ในเพจในโทรศัพท์ใช่ไหม
มาอุดหนุนอะไรวันนี้ 1,400 นี่ 1,400 1,400 บาท คุณครับ
ครับผม
สายสัญญาณ XLR เดินทางโดยสวัสดิภาพครับ
ครับผม
อาจารย์ <laughs> นี่ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่ๆทุกท่านครับ สวัสดีน้องๆทุกคนนะครับสวัสดีลูกน้องทุกท่าน ครับสวัสดีครับ ไหนล่ะไปไหนหมดเราได้แล้ว 1,400
ปิดร้านนอน
1,400 ก็พอละ
กินเบียร์ดีกว่า
ขายแค่นี้พอ 1,400 ก็โอเคละได้ค่าลูกน้องละ
ไป ลูกน้องกี่คน
ลูกน้อง3 คนครับ
คนละเท่าไหร่
ปกติเตลิดอยู่ เดี๋ยวเก็บก่อน
แล้วมันจะพอค่าเบียร์เจ้าของไหม
<laughs>
จ่ายลูกน้องหมดพอค่าเบียร์เจ้าของไหมพออยู่เนาะ
อ๋อ วันละขวดพอแล้วเดี๋ยวนี้
เอ้ากินแค่นั้นบ่
กินแค่นั้น
เฮ้ย
ครับ
เราอยู่กันที่ไหนครับนี่
ร้าน
กิติอิเล็กทรอนิกส์
กิติอิเล็กทรอนิกส์ลำปลายมาศ
ครับผมเนาะ ร้านที่เรายืนอยู่ประจำส่วนมาก ที่ผมมาก็คือจะมาถ่ายที่นี่แหละประจำ
ครับผม
ก็คือที่ฉางเขาเรียกฉาง ก็สาขา2
สาขา2ใช่
สาขา 2ครับขยับขยายมาเยอะเลยนะ
ทำเพิ่มขึ้น รูปนี้ดูดีนะอาจารย์
ร่ม แต่ก่อนตรงนี้ยังไม่ได้ทำหลังคาเนี่ยตอนนี้ทำแล้วเรียบร้อย
ใช่ครับ
ก็คือตั้งรองเสียงแบบไม่กลัวฝนแล้ว แล้วก็อยากบอกลูกค้าทุกคนด้วยว่าข้างหลังก็มีที่นั่งดริ้งอยู่
มีนะ
แต่ต้องมาตอนเย็นๆใช่ไหม
ใช่ต้องเชิญอาจารย์อ้ำกุลวงศ์
ต้องมาช่วง
อาจารย์อ้ำอะไรนะ
กุลเดช
อะไรเดชกุลวงศ์อ่ะ
นั่นแหละ
กับอาจารย์มงคลซาวเดี๋ยวเชิญโต๊ะหลังด้านใน
ครับผมมาแต่ต้องมาตอนเย็นๆนะ
ครับผม
มาช่วงที่ใกล้จะปิดร้านอะไรอย่างเงี้ยน่ะ ฮะใครอีกแซมซาวเหรอ
แซม
แซมซาวด้วยเหรอ
โอ้เชิญแต่ทางกระสังลำปลายมาศ เดี๋ยวเชิญลำปลายมาศมาด้วยมีลำปลายมาศนะ
ลำไปมาศก็เยอะดิ FC ทางชุมพวงก็เยอะดิ
ครับ
ลูกค้าน่ะนะ
ครับ
หลายอยู่ดิ นี่วันที่6วันที่6วันที่7ที่ห้วยแถลงนี้ไปบ่
ไปครับสนับสนุนงานด้วย
งานเป็นรวมพลคน เครื่องเสียงบอก รวมพล
ครั้งที่สองอะไรประมาณนี้
ครั้งที่สองของเขาบอก
ใช่ครับครั้งที่สอง
รวมพลคนเครื่องเสียง
ใช่ป่ะ
ประมาณชื่อประมาณนี้
ไม่ ผมก็จำชื่องานเขาไม่ได้
อยู่ที่ห้วยแถลงอยู่แถวแถวในเมืองเขาอะ
ร้านซิดนีย์
ซิดนีย์ครับเล
ร้านซิดนีย์ดิ
ยสี่แยกปตทไป
นิดนึง
สักประมาณกิโลหนึ่งมั้งจะอยู่ขวามือ
ใช่ ถ้าไปจากลำปลายมาศนะ
ทับสวายทับสวาย เมืองนั้นก็เดี๋ยวจะไปด้วยกันเพราะว่า
ตรงนั้นแหละ น่า จะอยู่ใกล้ๆโค้งนิดนึงอะใช่ไหม
ตรงข้ามกับสิริพงษ์คูโบต้า
ตรงนั้นแหละ
งาน2 วัน
ใช่ครับ
ก็จะมีรถแห่เยอะเลยนี่
ใช่ส่วนมากรถแห่สมัครกันมาเยอะเลย
ครับ
เขาบอกว่าถ้า demo ถ้าใครจะไปฟังเครื่องเสียงนะครับ ให้ไปตั้งแต่เช้าเพราะว่า demo รอบเดียวรอบเช้า
อ๋อ
หลังบ่ายจะน่าจะเป็นรถแห่ทั้งหมด
อ๋อ อะไรนี่ บีวีบอก
ใช่พี่ช่างน็อต
ช่างน็อตมาแล้ว
อันนี้เซ็ตของช่างน็อตเขา
อันนี้เซ็ตของช่างน็อตเลย
ครับ
เข้ามาเยอะไหมนี่
ก็มาเกือบทุกแบรนด์เลยก็มาเยอะอยู่ครับ
เยอะอยู่นะ
เพราะว่าบางทีเราต้องรับรองพี่ๆแล้วเพราะว่ามาถึงยกกลับเลยไม่ต้องอะไรมากเพราะว่าข้างในก็เป็นระบบพร้อมฟัง ครับใส่ลำโพงใส่อะไรหมดแล้ว
อันนี้ก็แสดงว่าใส่ดอกหมดแล้วนี่
ใช่ใส่ดอกลำโพงหมดแล้ว
ก็คือถ้ามาฟังของเซตของช่างน็อตก็ได้ฟังเลย
ครับ ใช่ครับ
อันนี้ก็ถ้าฟังโลโก้ของร้านก็ได้ฟังเลย
ใช่ครับ นี่ก็ตู้เสียงกลางช่างโต้ง เดี๋ยวนี้มาร้านสบายๆง่ายๆ
ครับผม
พกแต่ตังมาก็พอแล้วก็มาฟังเสียงกันมันจะมีเริ่มตั้งแต่2x2
2 คูณ 2
ครับ4x4
4ถ้า8 คูณ 8ก็นัดนิดนึง
ใช่ครับ8x8 พี่ต้องเอาพวกรถ6ล้อมา บรรทุกกลับไป นะครับไม่ก็ให้ทางร้านขนไปส่งที่บ้านได้
วันนี้จะส่ง เตรียมจัดส่งใช่ไหมนี่
ใช่แล้ว
กี่ชุดกี่เซตนี่
ทั้งหมด3เจ้าครับ
3เจ้านะ
ใช่3เจ้าที่ผมนึกไว้ในบินที่ว่าผมกับต้อมเป็นคนคำนวณแล้วก็ นัดรับลูกค้ามารับนะ
อ่าฮะ
ก็คืออย่างไอตัวฝั่งนี้ก็คือของผมวันเสาร์
นี่ที่จะรัดนับวันเสาร์
เนี่ยมีของผมอีกนะแต่ผมไม่ได้ประกอบนะ
นะ
อันนี้ของผมอันนี้คือในแชทของพี่วิก
<laughs>
นะครับพี่วิกแกอยู่อำเภอสนมจังหวัดสุรินทร์นะครับอันนี้ก็คือกลาง3ใบเบส6ใบ
อันนี้ใครเป็นคนจบชุดนี้
เฮ้ยชุดนี้ผมจบ
ไอ้
133,600 บาท600 บาทก็คือในนี้มีทาร์ป92
133,600บาท
Pro I ด้วย1เครื่อง นะครับแล้วก็กลางใบละ 10,000 บาท3ใบ อะไรด้านในเดี๋ย
เอาคุยเลย
วแกะให้ดูก็ได้
คุยเลยเอาคุยเลย
แล้วก็มีเบสตัวนี้6ใบ
ครับผม
นะครับเบส6ใบ ด้านอย่างเช่นในนี้เนาะก็มี Infinity 18 นิ้วแล้วก็ดอกลำโพงตูมตาม ตัว
ไว้เท่าไหร่นี่
ไว้5แม่เหล็ก1ก้อน
ไว้5แม่เหล็ก1ก้อน
ใช่พร้อมประกอบแล้วก็ด้านในก็จะเป็นตู้อเมซอนแล้วก็มีลำโพง12 BM 500B คาเนะ2ดอก
อ่า
แล้วก็มีได510 2ดอก
อ่า
แล้วก็ network 1ตัว
ครับผม
ครับประกอบพร้อมดัง
อ่า
อันนี้คือเซตวันเสาร์
เขาเอาแต่ชุดพร้อมดังหรือว่าเอาทั้ง power
คือแกจะเอาไปใส่รถแห่
เอาจะไปใส่รถแห่
พี่เขามีชุดเครื่องเสียงอยู่ที่บ้านเขาแล้วเมื่อก่อนเขาเคยทำเป็นเครื่องไฟ
อ๋อ อ่า
นะครับแล้วทีนี้เขาจะเอามาขึ้นรถแห่เขาต้องการ
อืม
เขาเรียกอะไรนะรถแห่มันมีด้านหน้ากับด้านหลังเนาะอันนี้คือเอาไปใส่ด้านหน้ารถ
อ่ะ อ๋อชุดนี้คือเขาตู้ชุดนี้เขาจะเอาไปใส่ด้านหน้ารถแห่เขา
ใช่ ใช่ครับใช่ครับ
เออ
นี่แหละก็คือเป็นสเปคที่ลูกค้าสามารถเลือกได้เลยว่าชอบแบบไหน
อืม
นะครับก็คือตอบโจทย์มาที่เราก็จะทำการวิเคราะห์แล้วก็ประกอบออกแบบให้ก
อืม็
คือพร้อมใช้งานได้เลย
ครับผม
ใช่ครับก็ลองเข้ามาสำหรับพี่ๆที่ต้องการเครื่องเสียง เอาไปประกอบทำมาหากินเนาะ
แสดงว่า เสียงกลาง3ใบ ตู้เบส6ใบแล้วก็ power tap อีกห
ใช่ครับ
นึ่งแท่น
ใช่อันนี้คือซื้อ
ตัวใหม่นะ
โปรไอซื้อเพิ่ม
โปรไอ ซื้อเพิ่ม
ครับ
ราคา 100,000
133,600 บาท
ก็ได้ก็เป็นชุดนี้ไปเนาะผมก็จำราคาไม่ได้
ประมาณนั้นอาจารย์อย่างนี้ก็อยู่ประมาณ เอาละเอียดเลยไหม
เอาเลยอะ
66,600 บาท
sub bass อะนะ
ใช่ก็ตกใบละ 11,100 นะครับแล้วก็อันนี้ใบละ10,000 3ใบ 30,000 ทับ9
เออ
2 Pro I ผมจำหน่ายราคารวมส่งอยู่ที่ 37,000 บาท นะครับก็ลองไปรวมกันดูนะ
ครับผม
ครับน่าจะเป็นตัวเลขกลมๆกันพอดี
มาชุดไหนอีก
อันนี้ของอาจารย์ต้อม
อ๋อนี่ต้องเป็นคนขาย
นะครับ ใช่อันนี้ของอาจารย์ต้อมเป็นลูกค้าจากสปป.ลาว
เฮ้ยเขาอินเตอร์กว่าเฮียนะ
เขาพิมพ์ คำนวณอะไรสักอย่างนี่แหละแล้วผมก็เฮ้ย มียอดเข้าเว้ย มียอดเข้า
เฮ้ย
20,000แล้วก็อีก 40,000 กว่าปิดจบ
ต้องมาเขาขาย น้อยกว่า2ใบอ่ะแต่เขาขายอินเตอร์กว่านะ
อินเตอร์สิพี่อันนี้คือขายให้กับ
ต่างประเทศเลยนะ
ต่างประเทศใช่
เฮียนะขายให้แค่สุรินทร์ตรงนี้เอง
ผมก็หากินแถวนี้แหละ อันนี้เขาขาย
<laughs> ต้อมมาเขาหากินถึงประเทศลาวนั่นน่ะ
อันนี้ระดับต่างประเทศจริงๆ Go Inter
เนี่ย go inter อ่ะเอา
ใช่
อะไรไปสู้เขาเอาอะไรไปสู้เขาเอา
ทีมงานเดียวกัน
<laughs> ทีนี้เป็นทีมงานเดียวกันใช่ไหม
ไม่รู้จะพูดยังไงต่อทีมงานเดียวกันนี่คือลำโพงดอก18ของกิฟเลยนะ
เอา อันนี้ใส่ดอกกิฟ
ใช่สปป.
ฟัง
ลาวชอบกิฟ
จริงสปป.ลาวเขาชอบดอกของกิฟจริง
แกนอินเตอร์โปรดักต์ของเฮียศักดิ์สิทธิ์
ครับใช่ครับใช่ครับถูก
ด้านในเนี่ยลำโพง18นิ้วกิฟรุ่น18100นะครับใส่กับ ตู้18 Infinity ตัวท็อป
เสียงกลางล่ะ
แต่ฝั่งเรากิฟขายดีนะ โอ้โหสุดยอดจริง
แต่ฝั่งลาวนี่กิฟโอ้โห
อ่า
product กิฟนี่สุดยอดเลย
สัมภาษณ์คนประกอบไหม
อ๋อมา
เนี่ย
นี่คนขายต้อม
อ่า อ่า
อันนี้ผมไปฝั่งลาว ลูกค้าปรึกษาเรื่องวางระบบเวที อันนี้จะเป็น เวทีข้างละ8คูณ8นะครับ ทั้งหมดเขาจะใช้16คูณ16 ใบ กลางอันนี้จะเป็น 8 ใบ เบสจะเป็น 16 ใบ
ซื้อไปเพิ่มใช่ไหม
เขาจะทยอยซื้อครับ เขาหุ้น2คนกับพี่ชาย
อืม
เอาเขาอยู่ไทยหรือว่าอยู่นู่นเลย
อยู่ฝั่งลาวเลยครับ
เขาอยู่ฝั่งลาวเลย
ครับ อันนี้อยู่โซนฝั่งข้ามฝั่งทางมุกดาหาร
ก็สวรรณเขต
ประมาณนั้นใช่ครับ
สวรรณเขตฝั่งนู้น
เขาติดตามมาจากช่องพี่ดำก็ขอบคุณโซเชียลทางพี่บองดํา Indy ด้วยละกันที่แนะนำลูกค้าฝั่งลาวมาให้
อ่าฮะ
ครับ
เอาแสดงว่าเขาจะทยอยซื้อใช่ไหม
ใช่ครับ ครั้งละสี่ครั้งละสี่
ครั้งละ4 ใบแต่เขาจะเอาให้มันครบเท่าไหร่นะ
ใช่ครับ
ข้างละ8ใบบ่
ข้างละ8ก็ทั้งหมด16
16 ใบ
16กับอันนี้8
เสียงกลาง 8ตู้เบส10ตู้เบสข้างละ8ใบ
ใช่ ครับ
ถูกไหม16 ใบ
อันนี้ข้างละ4เพราะว่ามันเป็น2คูณ2ใช่
เอาเขาเอาจะเอาไปเล่นดนตรี
ใช่ครับเป็นเวที
สด เป็นเวทีเนาะ
ใช่ครับ
แล้วเราจะส่งให้เขายังไงนี่
เดี๋ยวมีขนส่งมารับผมก็ส่งสุดแค่เขตชายแดนแล้วก็ใช่ครับ
มุกดาหาร
เดี๋ยวเขาจะมีคนมารับอีกที
ผมอยากรู้ว่าค่าขนส่งข้ามนี่ข้ามไปทางนู้นเขาข้ามยังไงของเรานี่ใบเท่าไหร่เอาข้ามไป
ค่าขนส่งผมไปเนี่ยไปละ450 บาท
ใบละ450 บาท
อันนี้โดนค่าขนส่งประมาณ 2,700 โดยประมาณ
เนี่ยรวม6ใบนี่นะ
ใช่ครับ ประมาณค่าขนส่งใช่ประมาณ 2,700 บาท
หนีบคอเสื้อเลย
แต่ลูกค้าฝั่งเราเขาชอบดอกกิฟ
จริง
ใช่ครับ ที่แรกผมให้เอาวอย5แหละ
แต่เขาไม่เอา
ใช่เขาบอกว่าตัวเก่าของเขาเขาใช้วอย4อยู่
อ๋อ
เขา
น่าจะห่วงเรื่องไฟถ้ามีเครื่องปั่นไฟก็ไม่น่ากลัวหรอก
ใช่ครับ เขากลัวไฟไม่พอด้วย
เขาก็เล่นเลยเล่นแค่ไว้สี่
ใช่แล้วอีกอย่างเขาใช้ทาร์ปตัว 9,200 มันก็วอย4นิ้วพอดีครับ ใช่
โอเคเลยครับผมอันชุดนี้ก็จะไปส่งไปที่สปป.ลาวครับนะก็คือพี่น้องทางสปป.ลาวซื้อได้ครับซื้อ
ใช่ครับ
ปรึกษาได้เลย
ใช่
ก็ทางร้านก็จะจัดส่งไปถึงหน้าด่าน
ใช่ครับ
แล้วก็ทางพี่น้องทางสปป.ลาวก็ มารับช่วงต่อไปแล้วกันนะข้ามไปเองแล้วกันนะ
ใช่ครับ ใช่แต่ว่ามีอีกเจ้าหนึ่งฝั่งสปป.ลาวเหมือนกันให้จัดเซตเวทีเหมือนกันอันนั้น16คูณ16
อู้
ตู้เทอร์โบแปรผันเหมือนกัน ครับ
เอ้า แล้วตกลงกันยังอ่ะ
ทำราคาให้เสร็จเรียบร้อยแล้วมันตกอยู่ประมาณ 200,000 กว่าอันนั้นเขาเล่นของดีทั้งระบบเลย
เขาใช้ดอกอะไร
BTEC Voice 5
BTEC ไว้5
ใช่ครับ
กำลังตกลงกันใช่ไหมนี่เสนอราคาไปแล้ว
เสนอราคาไปแล้วตกอยู่ประมาณ 250,000 ครับแต่ว่ากลางจะเป็น1+1ตัวท็อปของร้านผม
อ๋อ
ใช่จะเป็นตัวแบบนี้แต่ว่าจะเป็นตัวลายอารี่ นี่ทรงนี้ครับ จะเป็นหน้าตะแกรงตัวนี้
นี่
ใช่
พี่น้องทางสปป.ลาวเริ่มเข้ามาแล้ว
ซื้อกับผมได้รับของแน่นอนครับ
ไม่ซื้อจากเนี่ยก็คือไม่ต้องห่วง
ครับ
จะส่งให้แน่นอนทั่วประเทศนั่นแหละ
ใช่
ไม่ว่าพี่น้อง ชาวไทยนะครับซื้อสั่งซื้อได้เลยจะส่งทั่วประเทศแล้วพี่น้องทางสปป.ลาวหรือว่าทางกัมพูชาอะไรถ้าโอเค เชื่อใจกันนี่คือได้ของแน่นอนนะครับกับร้านกิตติอีเล็คทรอนิกส์อำเภอลำปลายมาศครับมีตัวตนครับผมนะฮะ
ใช่ครับ ครับผม ใช่
มาชุดใหญ่เลย
อันนี้ชุดนี้200,000 230,000ไม่รวมทัดไม่รวมลอกครับ
เฉพาะตู้
เฉพาะตู้เฉพาะดอกแล้วก็ชุด
ดอก
power
200,000 เท่าไหร่นะ
ประมาณ 230,000
ประมาณ 230,000
ครับอันนี้ไปโรงเรียนอุดร
ไปอุดรใช่ไหมชุดนี้
ใช่ครับ ได้ยินแว่วๆว่าเขาให้ไปส่งพร้อมติดตั้งให้เขาด้วย
ในโรงเรียนบ่
ใช่ครับในโรงเรียน
โอ้
จัดชุดใหญ่
ทำไมโรงเรียนจัดชุดใหญ่จังวะ
ใช่ครับโรงเรียน
อันนี้เป็น PN 21 นิ้วใช่ไหมนี่
18ครับ
เอา18บ่
อันนี้ข้างด้านในเป็นดอก PR
ดอก PR
Voice 4แม่เหล็ก2ก้อนตัว40มิลครับ
PR อ๋ออันนี้เป็นหน้าโค้งใช่ไหม
หน้าโค้งใช่ครับตัวหน้าโค้ง
PN หน้าโค้งครับผม
ใช่อันนี้เป็นตัวรองท็อป
รองท็อปแต่
ใช่
พลมันทำโลโก้ใหญ่แล้วมันดูอลังการดีนะ
ใช่ <laughs> มองไกลๆนี้
เด่นเลย
เห็นเลยครับ
นี่แหละ ตัวนี้ ใบเท่าไหร่เนี่ยพร้อมดังนี่ ตู้โล
7น่าจะ 7,000 กว่าๆพี่ตัวนี้ผมลืมราคา
ใบละ
ใช่น่าจะ 7,000 กว่าๆใช่ครับ
7,000 กว่า ตู้เปล่ามันเท่าไหร่
ตู้เปล่าอยู่ประมาณ4
3,000 ไหม 4,200 ไหม
ใช่ครับเพราะว่าตัวท็อปมัน 4,000 4,500 หรือ
4,500 4,600
4,700 เนี่ยประมาณนี้ใช่ครับ
อันนี้มันเป็นตัวรองท็อปเนาะ
ใช่ครับ
น่าจะประมาณ 4,200 ครับตู้เปล่า
ใช่ประมาณ 4,200 กับตัวนั้น 3,000 กว่าก็ใช่ 7,000 กว่าบาท 7,500 โดยประมาณ
ประมาณ 7,000 กว่าๆนี่แหละนะครับชุดนี้นะครับใบนี้นะตู้เบ็ดเสียงกลางมาใช้ดอกของไหน
ใช่ครับ เสียงกลางเป็น ดอกคานิ12 BM 500B เหมือนกัน ใช่แล้วก็แหลมจะเป็น WR 50อันนี้จะเป็นตัวปากพลอยซอสครับใบละ 6,500 บาท
ใบละ 6,500 บาทครับผม
ใช่ครับ
ก็เนี่ยเอาเบอร์โทรทางร้าน
ใช่อยู่ข้างบนเลย
092 254 2205
ใช่ครับ
092 254 2205 ครับนี่เบอร์โทรนี่เลย
ครับ
ถ้า Facebook ก็ ร้านกิตติอีเล็คทรอนิกส์อำเภอลำปลายมาศ
ใช่ครับของพี่นิวก็อานันต์
บุราณสุข
โบราณสุกิติอิเล็กทรอนิกส์อำเภอลำปลายมาศ
แล้วก็ของต้อม
แล้วก็เฟซผมก็ถามทำไม ใช่ครับส่วนทัดฝากด้วยนะพี่ทัดผมมีหลายแบบให้เลือกเสาเดียวหรือยูคว่ำมีลองทักมาถามราคากันดูอย่างตัวนี้ก็
นะ
10,900 บาทอันนี้จะเป็น5 เมตรยูคว่ำ
5 เมตรอยู่ความ
ครับวาง6x6ก็ได้หรือจะเป็น 8x8 ก็ได้
ได้ฐานไปพร้อม
ได้ฐานพร้อมแต่ว่าไม่ได้ไอตัวตีนเป็ดครับ
ตีนเป็ดไม่ได้นะฮะตีนเป็ดซื้อต่างหาก
ใช่ครับ ใช่ แยกกัน
ก็คือได้ฐานได้ทรัสอยู่5 เมตร
ใช่ ใช่ครับ
นี่ครับตัวนี้
ตัวนี้5 เมตร 10,900 บาท
10,900 บาท
ถ้า6 เมตรก็ 11,900 ต่างกัน 1,000 ครับ แล้วก็จะมีตัวเสาเดียวก็คือ4 เมตร2ท่อนอันนั้นอยู่ 7,900 ส่วน4 เมตรท่อนเดียวก็จะอยู่ 6,900 แล้วก็จะมี5 เมตร2ท่อนก็อันนั้นน่าจะประมาณ 8,500 ครับ
ก็ตามนั้นครับทัดมีให้เลือกนะครับ ฝากอะไรไหมครับ
อ้าว เป็นจังไหนล่ะ
ฝากร้านตัวเองหน่อยครับ
ขายดีนะเนี่ย
แน่
เขาขายอินเตอร์
ขายเป็นชุดเป็นชุดช่วงนี้
ครับผม ก็มันมีของให้เลือกเนาะคนเขามาเขาก็อยากจัดเป็นชุดไปเลยดีกว่าจบ
ครับ
ตามนั้น
ครับ
เอาลาเลยทั้งนั้นนะ
เดี๋ยวฝากก่อน
ไม่ฝากบ่ <laughs> นึกว่าจะไม่ฝาก เอาฝากอะไรเอา <laughs> รีบฝาก เมื่อยแล้วดินี่
เมื่อยยังอาจารย์
เมื่อยแล้ว
จัดชุดจัดเซตหรือจะซื้อดอกเดียวครึ่งดอก ก็ลองมาดู
ครับผม
อยากจะบอกว่าราคาถูกมากเลยนะ
ราคาสโลแกนนะสโลแกนสิ
ถูกมากเลยที่นี่ มือหนึ่งที่นี่ถูกมากเลย ตามสโลแกนเลย
เอาสโลแกนว่า
ขายดีต่อเนื่อง
ครับผม
ราคาชมรม
ครับผม
ออนไลน์แบบส่งทุกวัน นะครับ
ผ่อนได้นะ
วันนี้ได้10 นิ้ว AB 400 แพ็คยัง อาจารย์ มะกอกแพ็คยัง
อาจารย์ประกอบที่
ไหนอาจารย์
10 นิ้ว AB 400
นี่ไง แล้วอันนี้อะไรนี่เต็มเลย
อันนี้แป้น แปลง
ออเดอร์เข้ามาเรื่อยๆเมื่อวานอาจารย์ไม่ได้มาออเดอร์มากเลย
ดีแล้วครับผม
ประมาณ 8-9 กล่อง
ถ้าผมมาก็ไม่ได้แพ็ค
เดี๋ยววันนี้ก็มาเรื่อยใช่อันนี้อาจารย์มะกอกนะฝากเนื้อฝากตัวด้วย
มะกอกเอาฝากมะกอกครับ
นะครับแกร้องเพลงเพราะมากแล้วก็
กระสังมีมะเขือครับลำไปมาดมีมะกอกถูกไหม กระสังมีมะเขือ ก็
มะเขือนะ
กระสังมีมะเขือลำไปมาดมีมะกอก
เนี่ย
เนี่ย
นี่
อันนี้ที่เด็ด
อาจารย์มะกอก
อันนี้ที่เด็ดของร้านกิติเลยนะนี่
เด็ดเลยเป็นแผนก
ตัวตึงเลย
แผนกลำโพงประกอบทุกอย่าง
อันนี้ร้องเพลงเพอมากเลยนะ
ร้องเพลงดี
เดี๋ ยวให้ร้องหนึ่งเพลงเอาป่ะ
แต่ต้องโดนประมาณขวดน้อย
เอาไปซื้อมาก่อน
ขวดน้อย
จัดขวดน้อยให้ก่อนไป
แต่ร้องเพลงเพราะจริง พูดถึงขวดน้อยแล้วก็ ไปดีกว่า
ไปดีกว่าไป
ขวดน้อย
โอเคไปจัดขวดน้อยมาดีกว่า เสียงจะได้ไหลลื่น เอา
นู่น ฝากด้วยนะครับ
ครับผม ครับผม
เบอร์นู้นเลย
ตามนั้นเลย
ใช่ในไลน์ในเฟซ ในเพจ Facebook
อ่า
Lazada Shopee YouTube
อ่า
มีครบหมด
ครับผม
ครบหมดเลย
เหมือนเลยนะ
จะช่องทางไหนเข้าไปเลย เจอหมด
อ๋อถ้าอยากผ่อนตู้ของร้านไปที่ Shopee
ทุกช่องทาง ไปผ่อนในอะไร Shopee
Shopee
เออเขามีให้ผ่อน
มี ให้ผ่อนครับผม
ใบเดียว
อืม
จะกี่ใบผ่อนได้หมด
ผ่อนได้ครับที่ร้านกิตติอิเล็กทรอนิกส์อำเภอลำปลายมาศ
ผ่อนแอมไงเมื่อกี้ผ่อนเครื่องนึง
เออผ่อนทับนี่ก็ได้นะ
ได้ครับ
แต่ต้องเข้าไปที่ Shopee
ใช่ครับ
เออนี่อีกหนึ่งทางเลือกสำหรับใครที่บางคนเขาก็แบบทางร้านมีผ่อนไหมนี่มีแล้วก็ไปที่ Shopee แต่คุณต้องเป็นสมาชิก Shopee ก่อนนะ
ใช่ใช่ครับใช่
เออ ผ่อนอยากผ่อนอะไรผ่อนได้เลยในนั้น สำหรับร้านกิตติอิเล็กทรอนิกส์อำเภอลำปลายมาศครับ
ครับ
ฝากไปด้วยละกันครับ เอ้า
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
คุณครับ